ตอนนี้ต้นนาครบตับบัวไทย ในที่สุดย้อนรันวานต้องถึงตอนสุดท้ายที่เราต้องอ่านให้ครบสักทีนะ แต่ตอนนี้ผมตัดสีเหมือนเดิมแล้วดูถึงได้เอาสีดำออกไปเลยมันใช้ไม่ค่อยได้อย่างที่อีกแล้วสิ อุตส่าห์สั่นใหม่นะแล้วไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่หรอก แต่อาจทำให้เสียงเดาเดิมอีก แถมนี่เสียงแต่ที่อีกด้วยเว้ย ว้าเสียดายไม่ใช่เล่นเลยนะ อันนั้นเอาอะไรติดตามส่วนแท้แล้วกันนะ ในเธอทุกคนเท่านอนหมดแล้ว ชิฮิโร่และโนอาที่ยังนอนไม่หลับ ตอนไดนาคู่คุยอย่างจริงใจ ตอนสุดท้ายหลังจากทุกคนหลับไป ก็ได้อ่านในเรื่องนะถ้าเทียบแบบนี้เรื่องย้อนราวแล้ว อันนี้น่าจะสั้นแต่ถอนที่เคยเติดในนิเรื่องเทศกาลถอนทินิตี้นะ อันนั้นอย่างน้อย20 นาทีขึ้นไปนะ เฮ้ ดื่มต่อไม่ไหวแล้ว เฮ้อตีหน้าฉันตะแจ ทำให้เลิกนี้มีสีสันหน้าเท่นอีก ตายซิน ตื่นแล้วเหรอคะ รอหัวหน้าชิชิโร่ไม่นอนเหรอคะ ไหนล่ะทำงานตอนไม่หลับไม่นอน นางสอนเธอเลยไม่ใช่เหรอ คนท้อฉันน่ะนี่ในตอนหน้านี้นะ ตอนนี้จะเลยนอนไม่หลับ และไหนๆตอนนึกขึ้นมาได้แล้ว ฉันจะเลยอยากแก้ไขช่องโหว่ความปลอดภัยของซอฟต์แวร์ ให้ได้เร็วๆด้วย คันนี้ฉันคงต้องใช้หน้าตา ด้านตาต่อภัยอย่างเข้มงวด โฮโยติจะได้เข้านาซุกซนตามเธอใช้ไม่ได้อีก เฮ้อ รอหนหน้าซิซิโร่นี่ขยันจังเลยนะคะ จริงจี ฉันเองเธอนึกอะไร เธอนึกอะไรได้เหมือนกัน ขอฉันถามอะไรสักอย่างได้ไหมคะ อะไรเหรอ ทำไมเราหัวหน้าจิชิโร่ถึงได้เข้าชมรมเจน่าคะ นัดถามเรื่องนี้เอาตอนนี้นี่นะ ฉันขึ้นนึกถึงได้หลานเล่นสนุกแต่ชนะที่ชมรมร้านนี้นะท่า ต่อเลยดีทัศน์น่ะเป็นโซที่ตั้งที่นาเธอต่อต้านตาห้องหม หรือเธอแดนตาห้องมของลิเฮเนียนยันเสรีไม่ใช่เหรอท้า ที่ฉันถามแดดนั้นน่ะ ขอรอหัวหน้าซิซิโร่ ท่านช่วยรักษาความปลอดภัยให้ซอเบอร์ของลิเฮเนียน และดูเดี๋ยวคนที่เห็นทัศน์ ต่างจากสนาที่เดริทัศน์คนอื่นๆนะท่า นั่นต้องแน่นอนอยู่แล้วล่ะ ตาในอิสระแต่ตาทำเธอใจตัวเองน่ะแต่โฮเลื่อนตัน สิ่งที่นี่อิสระนะ นายย่อความรับผิดชอบอยู่แล้วนะ แต่หน้าฉันน่ะทีหน้า ตารับผิดชอบท่าน ตาเรื่องของคนอื่นน่ะทำให้คุณค่าของความจริงน่ะ นั้นลดน้อยลงนะ เหมือนแต่ทหารลิโอ นั่นเหรอท้า ต้องให้แยกตัวอย่าง ถึงแม้ตอนนี้เราขัดแย้งกัน แต่ท่านหนึ่ง ชาลิโอต้องเคยมีความที่เหนือกัน ตอนนั้นฉันลิโอและอิดาเลีย พวกเราสามคน ทำงานร่วมกันที่ไทยดันหาที่ญาติได้หายต่างๆในลิเฮเนียน ทหารลิโอแต่หัวหน้าอิดาลีเธอทำงานร่วมกันด้วยเหรอท้า ฉันเนื้อท่าไม่ค่อยอ่อนเลยท่า แท้ที่ทำงานร่วมกันเนี่ยใช่ล่ะเท่าตอนได้หรอ โอ้น่สิ ดานที เราอาจจะเข้ากัน ได้ต่อได้ ตาฮานี่ออกเองเนื้อห้อยเต๋อเหยความรู้สึกของตัวเองใช่ไหมคะ เรื่องนั้นน่ะอิดาลีต้องได้ต่างกันรอ ดานทีอิดาลี อาจตะลันหาโอกาส เธอดีริโออยู่ต่อได้ อ๋ออย่าได้พูดอะไรแบบนั้นแต่อิดาลีล่ะ ฉันแน่ใจนะถ้ายินเท่าอ่ะอิดาลีต้องต่อแน่ๆฮ่าฮ่าไม่ต้องห่วงท่า เรื่องแบบนั้นน่ะ ฉันต้องพอรู้อยู่แล้วท่า ว้าวเดี๋ยวราคาได้ขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย ตาซ่อนลนซอฟเวอร์ตั้งแต่เสร็จแล้วล่ะ เธอคงต้องตับข้อแล้วล่ะ ขอบคุณที่ทำงานหนักเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้คนเรานะคะ ทำงานหนักอะไรตันล่ะ ฉันจะให้ทำงานเดิมๆซ้ำๆนั่นแหละ ถ้าเราคนนี้และในปีหน้า ชีวิตจำลาของพวกเรา จะเดินต่อไปได้ เหมือนแต่ร้านนี้หรือเปล่าท้า ไม่รู้สิ แต่ฉันเชื่อล่ะ มันเป็นแบบนี้ต่อไปนะ ในฐานะเลขาธิการที่ต้องจดบันทึกทุกอย่าง แน่ตาเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ ฉันคิดว่า ไม่มีอะไร น่าดีใจแต่ ตาได้ดีที่จำรัน ที่ศพแบบนี้ต่อไปแล้วท่า ถ้าอย่างนั้น ตีเนี้ยเจ้าขอสาดตัวด้วยนะคะรุ่นพี่ ตีเนี้ยเจ้าขอสาดตัวหนึ่งตันนะรุ่นน้อง นั่นต้องจบไปง่ายๆแต่ส่วนที่เราอยู่คุณครูนั้นเป็นเรื่องหลักของอีเวนต์ไปนั่นแหละ ก็ถือว่าไม่มีอะไรละจริงๆผมยังคิดแต่อีกอย่างหนึ่งที่หนักแต่นี้ อ่ะ สุดท้ายผมต้องได้เห็นในเรื่องอย่างที่ผมรู้สึกเลยนะ ในเรื่องที่โคโยติแต่โนอาได้เปิดใจสุดท้ายนั้นต้องอารมณ์ท้ายอยู่ตรงนี้ไตเนี่ยแหละเอ้า อะไรเนี่ย ใช่เถอะนะ เดี๋ยวถ้าเจออีกทีคนเต็นตอนตาชาเซอา คือผมต้องเห็นตามเท่าไหร่ของสตรีมดีๆแล้วล่ะตาลันแต่หายโน้นแต่หายนี้อยู่แต่แถดถอนล้านโซนแต่หายแถดถอนอินโดโอในสตรีม แต่ล่ามันต้องยังได้เห็นนี่แววไอ้ตานแต่หายแบบเนี้ย นะอาจจะใช้เวลานานเกินแต่ที่ไรต้องได้นะ ดังนั้นต่อให้โนอานาเราก็ควรยังคนเล่นในโมโม่ต่อได้อีกซึ่งเป็นอะไรที่ผมรู้สึกเสียใจ เพราะตอนนั้นใจผมนั้นต้องตามไปเล่นใน stream อยู่แล้ว หูซันที่ผมใช้ตอนในโอเทรู้สึกหูซันเนี่ยนันค่อนข้างเย็นในอ่ะ หูซันนี้ หัวข้าผมเสียงหิดหูนี่ผมอัดเสียงได้นี่ค่อยโอเคเว้ย นะ อ่ะเราจบลงไปแล้วนี่นะ นั่นต้องจบไปแล้วนะไม่มีอะไรแล้วไป